โอ้
คุ้มค่ามันลอยอยู่
มันกี่ขั้นเฮ็ดผู้ลาคน ไปแพ้เฮ็ดแหงเนาะ ตากแหงไว้บัดนี้โอ้ ทอดกรอบๆตำบักหุ่งกันแซ่บคัก แหมันต้องจักสามผืน เอามาไว้ให้ฝ่ายมันปลด โอ้ยฝ่ายบ่อยู่โอ้ยไม้สินี่ บ่ได้ไปขายเลขดิ
ไปมื้อ
มื้อน โอ้ผู้เดียวกัน ได้หลายคือกันเว้ย
FC ต้องการ
มันแม่นแนวว่ะมันแม่นแนวว่ะ เฮ็ดได้จิลงไปวานน้ำหมูท่านมานี่
เดี๋ยวเดียวกันพอ
เดี๋ยวเดียวก็พอแล้ว สามแหเอาขึ้นมา <laughs> โอ้ บ้านสามเทียเขาเราบ้านสามเทีย บ้านสามเทียปลดเครื่องมือ มันก็เป็นแหฝ่ายแหได้น้ำ มันว่ามันแหเอ็นพอสิปลดยังไงเอาไว้หันก่อน มันมาตายหรอกเดี๋ยวไปปล่อยใส่ หมูเราเคยก็ไปเบิดแล้วสิ
บ่
เขาอยู่คนละทาง
คนเดียวสบายเออเขาไปคนละทาง
โอ้ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยบ้านเกิดมาเดียวเดี๋ยวปวดยังมาได้แล้วเบิ่งแน่ครับ อย่าข้าแหกวางก็ไปโอ้คักดีว่ะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยบางวิธีกวนอะพ่อน่ะ <laughs> ติดฮอดจอม <laughs> ติดฮอดจอมเลยติดฮอดจอมเลยเบิ่งแน่ นี่แหละมันเป็นแหได้มันติดฮอดจอม โอ้ ขึ้นไปปลดซอยไปหลวงแน่เนี่ย
มันคือมองดอก มันคือมองดอกแหนคนไง
แมน
โอ้ยกูแม่ข้ายืนแม่ มาจากตอนแน่นี่
เอาที่กำมา
เอาที่เรา
บ่ได้แพงนี่กำมาเลย
เอาท่าแต่ว่า ป้าคือบ่มีคนมาเก็บซอย
เออมันยากมันยุ่งมันยุ่ง อยากมาเอาเลย หากินแล้ว
โอ้ไม่ได้มาปลดซอย
แม่นางพี่แม่นาง
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าอันแพ้
เอา
อันนี้พัดจอมให้ดิพัดจอมให้ดิ เออไป
กินรวดให้ลูกให้หลานกิน
โอ้สุดยอดสุดยอด มาดิไปอีกไปล่องว่านอีกสามด่างขึ้นมาอีกโอ้ คือว่าเอาอีกแล้ว พอแล้วเลย
นั่นล่ะ มันนี่คือมาคนเดียวนี่ใส่เมียไปใส่
ลงไปบ้านไหปู ลงไปบ้านไหปูไปเก็บป่าเร็วไปเก็บป่าเร็ว เร็วเร็วเร็วไปเก็บป่าพุ่น เอาแหดังเดี๋ยวมันจะทันหมูอ๋อดิ
ไปผัวจะเอามาแล้ว
โอ้
เก็บ
นั่นนั่นนั่นในประเทศที่มัน
เอาใส่ของลูกชาติอยู่ใส่
นั่นเนี่ยน่ะ จะอย่าไปนะ
หมานอยู่พ่อใหญ่หมานอยู่
มันอยู่มันอยู่
หมานอยู่จ้า
โอ้ เบิ่งไว้เย็นวางไว้นะแง่สามดังวานขึ้นไปกวางไว้ซึ่งรถโพดมาแล้วอยู่
ไปนอนบนดอยที่เชียงใหม่และตื่นมาคือแบบนี้ที่ดอยแม่โถครับคือดอ้ยแม่โถเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอฮอดนะครับจังหวัดเชียงใหม่
ไม่ใช่หลวงผู้เดียววะนะ โอ ย เอาเนี่ยมาใส่มันน้อย
บ่เอาหลายเอาซ้ำนี้
โอ้ ยเอาตั้งสองคู่กับพ่อ
เอาสองคู่แม่ก็สิไปบ้าน
แค่นี้สองดังครับกว่าประตู <laughs>
ขอเสียงผู้เกิดท่านหนะครับ
โอ้ เอาไปแพ้เดี๋ยวเจ๊มัน ช่วยสิแพ้แล้วเนาะบ้านนี้ <laughs> มันหลักตัวน้อยพวกเราเนาะ
แม่นมันตัวใหญ่เลยได้หลายตันอยู่
โอ้ครับเป็นตัวใหญ่ก็สิหลายแต่มันก็มาเถียหลายปานนี้เลยครับตัวใหญ่ อันนี้เราเอาขึ้นมาแต่โพดมัสนะบาดนี้
มือบาดมือใส่หมดหรอก ถ้ามีร้านก็กินแซ่บ มีหลายมันกินบ่แซ่บหรอก
โอ้ <laughs> โอ้คัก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 อีกวะ โอ้คักแท้พี่น้องเอ้ย
อุ้ยเจ้ามีคนจับซอยไป
ผู้เดียวผู้เดียว
จับซอยบ่
เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปลดเอาน้ำเพิ่นก็ได้ปลดเนี่ยปลดน้ำเพิ่นนั่น
หมดแล้วหมดแล้ว
นั่นมันหลุดลงนั่นเอาจับเอา
จะเฝ้าติดยังไงเลย
เออ
แกคนแน่นอนเลยว่ะ
คันเต็มนี่ให้จะได้เสียไปไหน
ได้ตัว
เนี่ย
เต็มนี่ 6 70 80 โล
โอ้ย
ผมก็ยากคือเขาเจ้าดอกไป ผมก็ยากคือหมู่เพิ่นดอก
เออ โอ้ขึ้นมาแต่ละบาทนี่เนาะโอ้ ทางอีหลีว่าแม่นตัวใหญ่นี่ โอ้ตัวละโลเนาะคือสิคักเนาะ เป็นตันหมดเลยว่ะ <laughs> แต่เป็นตัวใหญ่นี่ขึ้นมาบาทนึงเป็นตันนอนจังซี่แม่ <laughs> ไม่กองอากลากเนาะ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้ เอาขึ้นมาเบิ่งแน่พุ่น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  เป็นปุ่มเป็นโกนขึ้นมาเด้อพี่น้องเอ้ย
แย่งให้เราจะไปลงไปเลือกเนี่ย
โอ้ยไอ้ลันอยู่คนเดียว
ก็จะมาลูกเคยกันบ้านสองเคยสามเคย
จังซั่นล่ะ
ของก็ยังมาอยากว่า
เฮ็ดหยังนั่น
โอ้ก็คนมัน
แล้วแพ้เนี่ยอันนี้ขาด
คนมันคนที่ข้านจับไปเนี่ยจับจิตมัดจะเข้า
เข้าหลวด
คนมันกับคนที่ข้านมันคือกัน
มันก็คือกันดี
คนมันมือกินเนอะ
นี่คือมัดเฮาแห
DDI Max Force
เอา
เทคโนโลยีดีเซล
การได้วะที่
ใหม่เกียร์
สิลงวอสิลงวอ โอ้ย เอาไปยังไรฝึกศิษนาเฮ็ดติเฮ็ดปลาแดกอ่ะ
แดก
โอ้
ไอ้ล่างบ่ล่างบ่
อันนี้ล้างบ่ พยาพลเดี๋ยวพยาพลกับผู้เดียวมานี่ โอ้ พวกนี้ปลดไปเขาอากลากมานี่เก็บมานี่
ทุกสิ่งเป็นจริงได้
นี่คือชีวิตของลูกบ้านคอนโดที่มีเครื่อง
ปลดไว้ขาอากลากมานี่เก็บสิ
สถานีชาร์จวิ่งง่าย
นั่นล่ะลูกเมียอยากให้ไปหาจะขายลอตเตอรี่
ดีฮะ เราอยู่ที่คอนโดเมจิพระราม 9รามคำแหงคอนโดต้นแบบที่ให้ความสำคัญกับความสะดวกของลูกบ้านตอบโจทย์ทุกการใช้งานด้วยสถานีชาร์จที่จากชาร์จพอยต์ทำงานหนักไม่ต้องกังวลและวางแผนการชาร์จคอนโดเลี้ยวเข้าซ้ายได้เลยเพื่อดำเนินการ
สาม
ลูกบ้านสบายเมื่อติดคอนโดวางใจเพราะมีระบบ
ผัดเบาไหลเอาให้
ไปสีแห่นั้นแห่อันเดียวจีเดียวนี่
สำนักงานของห้องกังวลเรื่องปัญหาการใช้งานติดต่อช่างแสงได้ 24 ชั่วโมงสำหรับคอนโดที่สนใจ
วาดไว้แล้วก็ไม่ให้ ไม่ให้เพิ่น กดตัว
กินนั่นล่ะพอได้กินอยู่ดอก
ขอเพียงแค่ไป ระบบไฟฟ้า
ว่าได้อยู่ดอกทั่วดิน
ที่ติดตั้งให้ฟรี หากยังไม่มั่นใจในระบบไฟฟ้าและพื้นที่ติดตั้งที่จะมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญ
นี่นั่น
ตัวละบาทอยู่
พร้อมให้คำปรึกษาและประเมินหน้างานให้ฟรีสามารถติดต่อ
โอ้ยมึงเดี๋ยวเต็มกระสอบพุ่นน่ะจ่อง
ถือตัวละบาทอยู่นี่หยิบมาเลยเอาเรียกเอาเลย กำลังเอาขึ้นมาน่ะ
บ่เรียกดอก
ยมเอานั่นละ
เฮ้ยต้องมึงเดี๋ยวสองกระสอบปุ๋ยไปสิ
ใหญ่ไม่ได้ตัวละบาทไหม
<laughs>
พ่อละป้า
พี่น้องราชอีสาน